สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน Hello everyone กลับมาพบพ้อแซ่บนัวกับช่องครัวบ้านติ๊ก คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้ขอเสนอวิธีทำหมูแดงด้วยกระทะ Today I would like to present how to make roasted red pork by pan. ตามไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีเฮ็ดหมูแดงด้วยกระทะ ถ้าผู้ใดบ่มีเตาอบ ก็ลองเอาไปดัดแปลงเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.